สวนยางพารากรีดได้เป็นร้อยปี ถ้าทำตามนี้ เทคนิคจากโกขำ ตรัง
บางครั้งคนจะคิดว่าโกขำนี่มันบ้าหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น แต่ผมชีวิตตั้งแต่อายุ 8 ปีจนถึงเดี๋ยวนี้พ.ศ. 2568 ผมก็ย่างเข้า 86 แล้วจาก 85 ทีนี้จะอธิบายว่าเหตุผลต้นยางที่กรีด 20-30 ปีทิ้ง คนทิ้ง ไม่สมควรแนวคิดผมสัมผัสกับยางผมกรีดยางมาตลอดจนแก่ ทีนี้จะอธิบายว่าเหตุผลก็คือหนึ่งการเปิดกรีดนะโดยเฉพาะพัน KT 311อย่างน้อยต้อง4ส่วน นี่แบ่งนะคุณดูนะแบ่ง4ส่วนอย่างนี้นะแบ่งเรียบร้อยเนี่ยมากรีดได้4นี่มันแบ่งเป็นฟูเป็นภูเนี่ยมีจะ เราจะเห็นชัดว่าเนี่ยนี่ลงมาถึงล่างถึงล่างเอา4แต่บางท่านที่คุณสุพจน์สุธาพานิชเนี่ยมาเล่น5เล่น6แล้วก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำยางเปอร์เซ็นต์ DRC แต่ยืนอยู่ที่40ขึ้นไปทั้งนั้นไม่มี30กว่าถึง48 42ทีนี้ วิธีการที่ว่า ผมต้องให้หยุดตัวนี้ทำไมเนี่ยคุณจะเห็นชัดว่าแถวนี้ตั้งแถว โดนคืนมือไม่ดีมันปูดมาอย่างนี้พอมันปูดไปอย่างนี้ไม้มันก็ออกมาคำถามว่าคุณจะกรีดได้อีกไหมกรีดไม่ได้แล้วมันโดนในนี่แล้ว แล้วคุณได้4ส่วนก็จริง4ส่วนส่วนหนึ่งวันเว้นวันมันก็ได้4ปี4ปี4ปี4 4 16 4 4 16ก็ไปกรีดข้างสมมติว่ากรีดหน้าบนเดี๋ยวผมอธิบายอีก4 4 16เท่ากับหน้าที่1 16 16 32แล้วถ้าคุณ2รอบ70กว่าปีมัน100ปีมันเรื่องธรรมดา ต้นไม้ต้นนี้ยืนอยู่ยิ่งใหญ่ยิ่งให้ผลผลิตมากคุณต้องไม่ขีดถึงไม้ประเด็นที่นี่ไม้กรีดยางผมก็วันนั้นก็อธิบายหลายเที่ยวแล้วว่ามันมีต้อง เล่มเล็กๆสำหรับนี่แล้วก็มีเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างต้องมีดแบบนี้เท่านั้นไอ้เล็กๆแล้วก็มีรูจึงจะไม่บาดถ้าบาดนี่ต้องปรับให้หนัก แล้วไม่ปรับหนักก็ไม่เอาให้คุณฝึกใหม่ไม่ถึงยังไม่เป็นไรทีนี้คุณสังเกตดูเนี่ยนี่ตั้งแถวที่ของผมไปนี่โดนไปผมให้หยุดพอหลังจากนี้มันเสมอการว่าเสมออย่างเนี้ยมันจะตัดได้ไม่มีปัญหา เสมือนเลือดลมมันท่อน้ำยางมันจะหมุนจากนี้ไปอย่างนี้อย่างเงี้ยมันสะดวกแต่ถ้าประดุดนี่ไปได้ไหมมันไปไม่ได้พอไปไม่ได้เราก็มีความจำเป็นจะไปตัดหน้าสูงถ้าตัดหน้าสูงได้อีก 4 4 16ก็16 16ไล่รอบ2ก็3 2 72 ปีเนี่ยตลอดตั้งแถวให้หยุดเนี่ยตั้งหยุดให้หยุดไปทีนี้หลังจากนี้ต้องตัดให้ดีไม่ดีไม่เอาพูดกันอย่างนี้4ส่วนแล้วแบ่ง4ส่วนนี่ที่เห็นเนี่ยมันปูดหมดนะดูสังเกตนี่มาเลยไหนไหนพอเดินทางนี้ต้นนี้ปูดไหมปูดไอ้นี่คุณจะกรีดได้ไหมไม่ได้แล้วมันพังแล้วมันจะน้ำยางเดินไม่ได้เอาเดินมาอีก ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ทำร้านไหมอันนี้ก็ปูดมันตั้งแถว ทีนี้ผมบอกหยุด ให้คนอื่นมากันหน่อยหนึ่งพอหลังๆมาเนี่ยต้องตัดกรีดดีต้องเสมออย่างเงี้ย ต้องเสมอ ทีนี้ไปดูที่เสมอเนี่ยปื๊ดต้องเสมออย่างเงี้ย มันจึงจะไม่เป็นไรเนี่ยพูดอีกแล้วทุกต้น ทุกต้นคุณต้องดูทุกต้น นี่คือการกรีดยาง100 ปี ไม่ใช่ของโม้ของพูดเล่นมันเป็นเรื่องจริงแต่คุณรักษาได้ไหมตามผมเนี่ยเป็นอย่างนี้พอผ่านมาแล้วคุณก็เอาไปผ่านนั่นอีกพอนี่เรื่องใกล้จะถึงดิน คุณก็มาเปลี่ยนหน้าสูงมานี่หน่อยก็ได้อีก4 ปีถ้า4 ปีก็4 4 4 16เพราะฉะนั้นคุณจะไปดูต้นแรกชุดแรกนะไม่ใช่ต้นแรกที่ผมปลูกอยู่ยังเว้นอยู่เดี๋ยวจะเห็นว่ามันโตขนาดไหนถ้ากรีดแล้วมันได้เป็น พันพันซีซี อย่างน้อยก็1,000 2,000 ซีซีได้ไหมผมไว้อย่างนั้นเลยให้ไปดูข้างหน้าเนี่ยเอาเดินมา นี่ คือพันยาง ชุดแรกของผมที่ปลูกเป็นสวนนี่นะแต่นี่คนมาซื้อไม้มันบอกว่า ขอมันไปทำหรือเปล่าทีนี้ผมก็เสียดายเว้นไว้ห้าต้นเนี่ยที่เห็น4-5 ต้น เป็นยางพันPB 311ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็น KT 311ซึ่งเป็นพันธุ์อันเดียวกันต้นใหญ่ขนาดนี้คุณดูที่ขนาดไหน ทีนี้ที่ผมบรรยายเมื่อกี้ว่าที่เราตัดให้มันพังอ่ะ มันก็กรีดไม่ได้อย่างเนี้ยถ้าเราเปิดกรีดละเป็นที่ ได้100 ปีไหม มันไล่เกินอยู่แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งใหญ่ยิ่งดีมันขยายไปแล้วก็ขยายไปอย่างโกยศ สุพจน์สุตามณีมันไม่เบิกมันผม4 ส่วนมันเบิกทีละนิดทีละนิดต้นไหนใหญ่หน่อยก็6 แถว5 หรือ 6พันนี้มันแปลก สวยมากเนี่ยที่ผมปลูกรุ่นหลังเนี่ยที่เห็นที่มีจอกห้อยอยู่อย่างวิธีการก็ผมว่าต้องแฝนอย่าให้ลงที่ดินจอกนั้นมันจะสกปรกเพราะฉะนั้นน้ำยางออกมาจากต้นมันเป็นกลั่นมาแล้วเหมือนน้ำมะพร้าวคุณไม่ทำสกปรกเองมันอยู่จากศูนย์ก็ดีที่สุดหลายเรื่องที่ผมจะฝากไว้ให้ เด็กๆหรือผู้ประกอบการรุ่นหลังได้ทราบถึงว่าวิธีการที่โดนทำไมต้องไปโค่นยางปลูก600 กว่า 7 ปีเอ้า15 18 ถึง 25 ปีโค่นแล้วแต่อันนี้มันไม่ต้องโค่นนะคุณจะเอาอะไรมันดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นจึงแนะนำว่าการกรีดยางให้ได้100 ปี ให้มากโดยหนึ่งตัวแปรคือมีดกรีดยางต้องมีดเล็กแบบของมาเลเซียที่ผมใช้อยู่ตอนที่เด็กๆจนถึงบัดนี้มันมี2รุ่นรุ่นหนึ่งเล็กๆรุ่นหนึ่งก็ใหญ่หน่อยด้ามไม้แล้วก็มีรูสำหรับ แกะลวดเยื่อยางที่เราแฝนอย่างเนี้ยที่เราเขาคิดค้นว่าต้องมีรูถึงดัดเหล็กได้เพราะฉะนั้นไอ้ทำเหล็กที่ว่าลิ้นก็ทำเองอะไรต่างๆกลายเป็นว่าถ้าในรายการยางยั่งยืนเนี่ยผมจะได้ต่อยอดให้ว่ามันยั่งยืนยังไงมันยั่งยืนตลอดปีคุณกรีดจนคุณเสียชีวิตไปแล้วยางนี่ยังอยู่ ตราบใดที่มันยังมีต้นอยู่มันไม่ปูดคุณกรีดได้ไหมกรีดได้น้ำยางมากไหมยิ่งยากกว่าเขายิ่งมากกว่าเก่าอีก ก็เลยมาทดสอบว่า ไม่ใช่ท้าทายคุณว่าให้ผลเปิดกรีดภายใน1 เดือนถ้าไม่ได้ต้น1,000 ลิตรขึ้นไปเลย1,000 ซีซีไม่ใช่1,000 ลิตร1,000 ซีซีขึ้นไปแล้วมาว่าผมแต่นั่นยางแห้งมันก็ได้เยอะบางทีมันที่อื่นๆที่บอกว่า ต้นละกิโล2 กิโลอันนี้ผมว่าไม่แน่นะแต่ที่จะทำมาแล้วที่มีอยู่ 2-3 ต้นข้างล่างนู่นมันออกมากเป็นถังเลยอันนี้พาไปดูได้แต่อันนี้มันใกล้ๆหน่อยไอ้กับยางรุ่นหลังเนี่ยหลังจากนี้ไปถึงเปิดที่มันปูด ผมไม่ยอมที่เห็นอธิบายไม่งั้นผมไม่ได้100 ปีผมก็อยู่ไม่ถึง100 ปีแต่ปลูกแล้วได้ถึงลูกถึงหลานถึงเหลนโหลนโน่นนะดีไหมอันนี้ก็น่าจะดีสิ่งดีๆก็จะฝากไว้